ในแปดพันคู่น้อยห้าพันพิ่งก็มีีงเฮรูบุ๋มเม็ดเกี่ยวกับอาหารทะเลแตงมัดนี่ถูกถูกเงาจังทุกถ้ายพ่อพแม่พี่น้องมาทุุคนเด้อเมื่อนี่อยลาพ่อแม่พี่น้องมาเบ่งตลาดสเห็นลุงเพิ่นวาในตลาดอินันมีทั้งอาหารของป้าเค้งป้าของดม อาหารบกอาหารน้ำเกี่ยวกับผักห่าเฮ็ดกินเลยก็มีขายมัดชุยางกันทาว่าแถวบ้านเนอยังมีท่านได้กินแต่แถวในเมืองเขาได้กินแล้วเพราะวะ่าแถวบ้านนอกนะเขาละหาเอามากขายอยู่ในสวรรค์ที่ืพอพ่อค้าคนกลางเขากบเขาหับซื้ออยู่พุนพ่อค้าเขาไปซื้อมากขายมาส่งขายอยู่มังนี้คนแถวในเมืองก็เลยเยอะเพื่อจะซื้อกินพอเฮามีเงินเพื่อนเอาเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำเดี๋ยวได้ว่าแบบมีเพื่อนแน่เข,ขาขายอินเมีนี่นนน กีมีนโหพักโฮพักเทมนี่มีมัดห่นมะขามก็มีในะ่เต็มอยู่ไงเนี่มะโอ๊ปก็เต็มอยู่นี่มะโอ๊ปก็ได้นี่ยมะมงซุปธรรมาคริตเนี่มีต้ามอาไห้โอซิเคอร์ก็มีน้ำอ้อยก็มีเปล่งเยอะลิจแนล เป่งทะลาเยอกัตอนนี้เยอนี่เปียงละแปดตอนนี้เราเปียงละอันนี้คู่ละห้าพันอ๋อคู่ละห้าพันอันนี้เลยเป็นเหดหนาคู่ละแปดพอันนี้อือันนี้คู่้าพันอ๋อเดี๋ยวอลองกินตัวคู่ห้าพันี้ลองบ้างอ๋อเนี่เป็นคูคลายเป็นคูเป็นคูนี่เนาะอันนี้เจ้ามาแต่บ้านเล้อนี่นะเอาซึ่งม้แต่บ้านดงพุงอ๋อเมืองพี่นะบ้านดงพุงเมืองพี่แล้อ้ตัดพี่แล้วเนาะ กูเมืองสวรรค์สิเลยโอ้ยในสวรรค์นี่เนาะเมืองสวรรค์สิเลยอ๋ออันนี้เจ้าซื้อต่อเข้ามาขายเนาะเขาเฮ็ดนดั่นเลยนีน่เนาะเขาเอาแห้งคนเฮ็ดคือแถวบ้านคือบ่อบ้านเขาอีวเอาแห้งคนเ็ดอีว่เอาบ้าน,นอ๋อมีเขิงแบบท่านสมัยนะบ่โอ้เขาปั่นอ้อยแบบท่านเขิงท่านสมัยแล้วเนาะอ๋อ อ่าบ้านก็ย,ยังมีอ๋ออ๋ออ๋อี๋บอ๋นอ๋ออคออ๋ออ๋นอ๋ออ๋ออ0ออ๋ออนเอ๋อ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 ,อ,อน,น,น, 5, นะน,น๋ออเออออ๋ออ๋ออคูอ๋ออ่ออีออ๋อน๋อ 5, อ๋อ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 น๋ออเอองก็มีนีออ่มีออ๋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 ่อ๋ออ๋อออมนม อันนี้เขากําลังเลิกนะเขาบอค่อยมาสวายละสิบโมงกว่ายี่ฮสิบเอ็ดโมงนั่นนี่นะการทามาตะเสาต่ดึกดึกพวันนี้เขิงป้าของดงก็เต็มอยู่ได้ผลเอาเลยเด็นบอนี่เขาเลิกแล้วนี่เขาเก็บหานมาหลายหานแล้วเนี่ยอันนี้ปลาแห้งปลาขอากะแห้งทางใกล้ก็มีายอดกันแคนโจโจ้ทางมัดเห็นบอนี่ในเมืองก็ได้กินยอดกันแคนโจโจ้ทางมัดว่าแถวนอกอีระบ่อบนี่นซื้อกิน นี่มีหอนเห็ดนี่จากเห็ดฟูบุนอันนี้อจะานางจะนจะนางไอ้แกงเชนไมนี่เคืองแกงเชนไมครบมัดนี่มาโทรเลนก็มีจะค่อยพยายามบีถามราคานะเพราะว่าตเลิกค่อยบีซื้อค่อยก็บ,บีถามก้าละบีซื้อพอเห็น FC เอฟซีเฟ้นคอมเมนต์มาว่าคันท้าบีซื้อนี่บีต้องถามบีคนถามคันท้าอยู่ไทยนี่เขาอ,อาจจะได้เอาได้ ก็เลยพยายามถ่ายอบรรยากาศเพอเห็นจะซื้อแต่ค่อยไิ่ได้ทำแล้วค่ะนี่ดอกกระเจียวก็เต็มอยูน่นี่งามๆทั้งหมดนะคอยเอาคีีมินที่จริงมันเป็นคีงก็เนี่โรลลิซิพันนี่น้ำอ้อยก็มีนี่ผักติวผักสงงะเงะผักสงงะเงหน้าเนี่ยมีมัด หอยซิเกอร์แล้วก็โกยทนนะนีไว้กินเมงนะไว้ต่ำโกยต่ำเผยมีมัดมีฮอตวายนะอ๋อหอยก็มีครบมีหอยจูบหอยโกงหอยปังีตัวเป็นใบไว้แล้วก็มีอาจจะราคาอาจจะตั้งเดียวตัวใบกับตัวมีใบเอาไอ นี่ยอดกระเดอ้อได้นีไงต้นกระเดอ้อบ <c oughs> ุรเลยจะกินส้มมะขามก็มีนี่มะขามดิบมะเฟิรมะขา,ามมีครบมัด <c oughs> อ่มาะมะเกาะก็มีไก่ๆพวก <c oughs> มะโหดก็มีมะโหดถงสองพันกีบ <c oughs> นะไหนเนาะพี่ลูกว่าจะเนเื้อไปย ปลาคอ,อกับตัวโลโลไปเพื่อนน้อความเย่อของมันอันนี้เครื่องก็ห่อนี่ดองเซร่าดองเซน้ำพึงน้ำน้ำเราพักแล้วนี่ที่เราก็น,นี่ก็เขาเอินเพอน,นี่นะหมักสมป้อยนาะเขาเฮ็ดน้อยเลิกกินนะ ดกกระเต้ปลาแห้งนม่ครบมดตลาดนี่ลบพาลาะมาหลับตลาดนี่นี่เขาก็เลิกเวลาสวายขนาดนี้ละขันมาแต่เสานี่สิเต็มก็นี่เขิงกับสิลลายเขิงปลาของดมก็ร้ายเป็นเนาะตอนนี้จบจากตันนี้ค่อยสิบผ้าไปเบิ้งตลาดสดอันนี้มันอยู่เคยๆติดเดียวนี่นี่มันอยู่ทางในนี่ละตลาดสดมันละมีเพื่อนในห้าไปเบิ้งน้ำเดียวมาดูนี่อันนี้มีเต๊ะนี่ไม้เกี่ยกับไม้เฮ็ดลูกซีนเพื่อครบมดนี่ ไหลมดำๆอันนี้่วนพัก่วนเกี่ยวกับพักตัวน,นี้ยางาจนฮอตปุ๊บโซนลายเนื้อตัวนี้คายซีนโอ้เต็มอยู่พวกโอ้ทางพุนก็ไม่มี่ซน,นตลาดสดนี่ย่างไปมองเลิกเห็นแต่ซีนนี่มีเป็ดไก่เต็มห่อลงเสิร์ฟโซนเมนู เมนูอาหารทะเลนี่เจ้นี้อันนี้โซนอาหารทะเลได้หนิโอ้ปลาเมือโอ้ปลาเมือนอนยงยงอย่างงั้นนี่เกี่ยวกับอาหารทะเลทั้งหมดนี่ถูกถูกยาวจังทุกโอเคข่าวพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ okay. ่งตลาดสดแถวในเมืองสวรรค์หรือในกระโตเมือง จังหวัดสวรรณเขตกับประมาณนี้ตามที่เขาเห็นทั้งละว่ามีพิลเลอแน่กับขขอคุณนนำ fc ฝั่งไทยที่เพิ่เตือนมาว่าอ้าตเลออ์เฮ้าบีเยะซื้อกับยัสู่ามหลายกันทาอยู่ฝั่งไทยอาจจะโดนด่าได้เพื่อนเนาะกับข้อคุณนําเพิ่นที่เพิ่เตือนมาคอยประสบการณ์ในด้านการหาท่าตามตลาดเดือนนี้กันยังน้อยตเลอร์เฮาเฮ็ดบิทึกกับเฮากับยายามปั๊บไปกันทามีประสบการณ์หลายกว่านี้ อาก็ะอาจจะเฮ็ดใดดีวันนี้ขอขอบอ,อกขคบใจนะมัดสุขคนที่ติดตามรับสมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อขอขอบคุณขอขอบเจอีด้คนที่เข้ามาใหม่ที่ยังวั่ทานก็ติดตามให้คอยฝะกดติดต,ต,ตามให้คอยนำเดอ้อโอเคกดมองนี้เลยมองหูค่อยเลยโอเคกดมองนี้แล้วขอบใจหลายๆหรือสีบ่งคลิปอื่นซ้ายหรือขวาตามที่เจ้ามักเลยคลิกเลย